มาครับเดี๋ยวจะสาธิต วิธีการประกอบมอเตอร์รุ่นนี้นะครับ ขอเพลาหน่อยช่างเละ เริ่มต้นเนี่ย ปกติเพลาอันนี้กับลูกปืนจะอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็แยกมันออกจากกันก่อน นะครับลูกปืนไปเพลาให้เหลือแต่เพลาล้วนๆนี่ก่อน วันนี้ ช่างเล่แห่งบริการจะเป็นคนประกอบ ใส่เข็มไปก่อนครับ เริ่มต้นใส่เข็ม3เข็มไปก่อน เสร็จแล้วก็เอาเพลาสวมเข้าไปช่างเล่
ทางนี้เนาะ
ทั้งนั้นแหละ ให้มันไปประคองกันอยู่ในนั้น อยู่ไหม ค่อยๆดันลงไป เฟืองมันยังไม่ตรงมันก็จะไม่ลงหมุนดีๆมันไม่ได้ลงยากหรอก เมื่อวานเรายังลองอยู่เลย เข้าแล้วยัง เข้าแล้ว
เข้าสุดแล้วมั้ง
นั่นแหละมันมีรอยมันอยู่นะช่างเละ เอ๊ะยังไงตามรอยมันนี่แหละ นะ ถึงรอยมันเลยยัง ใช่ไหมใช่รอยมันไหม
ครับนี่ห้อยมัน
เอาเสร็จแล้วก็เอานิ้ว นี่ อันนี้ใส่เข้าไป แหวนรองมันอยู่ไหม
อยู่ครับ
โอ้ยต้องเอาตัวนี้ใส่เข้ามาก่อนเอาใหม่ ดึงเพลามาใหม่ เราต้องสวมนี่เข้าไปนี่ก่อน เอา สวมเข้ามาดีๆก่อน ถึงว่าทำไมมันยาวจัง อ่ะมองดูดิเข็มอยู่ไหม
เข็มอยู่
3 เข็ม 1 2 3
3
อ้าวต่อไปก็นี่อาจารย์บีทา แล้วก็สวมมันลงไป
ถ้าหลายบ่
ทาให้มันเลื่อนๆนะน้อง ทาหลายๆโหลดมันยังค่อยไม่หลุดออก อ่ะ นี่ก็สวมลงไป ใส่นิ้วเข้าไป อ่ะอะไร เราก็เช็คดูดีๆเข็มมันอยู่ เห็นเข็มมันบ่ช่างเละ เอาอะไรเขี่
มอง มอง
ยดูเข็มมันดีๆ อันตรายที่สุดก็คือเข็มมันแหละ ห้ามหลุด ให้มันอยู่3ตัวให้มันมองเห็นชัดเจนว่าเข็มอยู่ อยู่ปะ
อยู่นะครับ
เฮ้ยห้ามนะ ต้องชัวร์ 100% เลยเนาะ เอาเหล็กปลายแหลมๆมาเขี่ยดู
ไม่อยู่
ไฟลูกพี่ไปไหนล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา อันนี้ตัวหัวใจหลักมันคือเข็มห้ามหลุด แต่เข็มหลุดเลยยุ่งเลย ให้มันครบ3ตัวนับ มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอได้เห็นอยู่มั้ง จะอยู่ เป็นไง
มันหล่นนะ
ถ้าอยู่มันจะได้
มีอยู่
ครบ3
ครับ
เอาโอเคเอามาลงไปเอาครบ
อยู่
อ่ะจะระบีทาหัวตรงนี้มันอีกหน่อย
วัดตัวนี้บ่
เสร็จแล้วก็อันนี้ ใส่ทาเข้าไปในนี้